มีเครื่องมือตัวใหม่จาก OSUKA มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นกาพ่นสีแบบไร้สายนะครับ ก็ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์รหัสจะเป็น OCSG เจ็ดเจ็ดหก นะครับ ตัวนี้แบตอึดใช้งานได้นานพ่นสีเรียบเนียนเบาและคล่องตัวนะครับ ทาสีเร็วขึ้นง่ายขึ้น สิบ เท่า ถ้าไปเทียบกับการทาด้วยลูกกลิ้งแบบทั่วไปสำหรับตัวนี้จะเป็นเซต A พร้อมใช้งานมีแบตมีที่ชาร์จมาให้ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นสเปคของตัวเครื่อง ชนิดของมอเตอร์จะเป็นแบบมีแปรงถ่านอยู่นะครับ อัตราการไหลสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตรต่อนาที แรงอัดฉีดในการพ่นสี ศูนย์จุดห้า บาร์นะครับ ส่วนความจุของกระป๋องเนี่ยจะอยู่ที่ พัน มิลลิลิตร ขนาดหัวฉีด สองจุดห้า มิลเป็นทองเหลืองนะ ความหนืดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ ดี ไอ เอ็น ต่อวินาที น้ำหนักตัวเปล่า ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัม ถ้ารวมแบต สอง แอมป์ก็ หนึ่งจุดสองแปด กิโลกรัมเท่านั้นเดี๋ยวมาแกะกล่องดูข้างในกันนะว่าสำหรับเซตนี้เนี่ยจะได้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ภายในกล่องทั้งหมดก็จะให้คู่มือการใช้งานมานะครับ เป็นคู่มือภาษาไทยนะ บอกรายละเอียดต่างๆ ครบถ้วนชัดเจน ยังไงก่อนใช้งานเนี่ยผมแนะนำให้อ่านหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้รายละเอียดเยอะอยู่พอสมควรนะ ถัดมาก็จะเป็นนี่ครับใบรับประกันสินค้าแบบออนไลน์ตัวนี้รับประกัน หก เดือนนะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องมาให้อยู่หนึ่งตัว ไซส์ก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะด้วยนะ ส่วนกระป๋องนี่ก็ความจุนะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตรนั่นเอง ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้นะครับ ก็คือปรับ ลักษณะการพ่นสีจะให้มันกว้างหรือว่าแคบ แล้วก็หัวเนี่ยสามารถจะปรับให้มัน พ่นแบบแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการปรับการเพิ่มปริมาณของสีว่าจะให้สีออกมากออกน้อยนั่นเองนะครับ ในส่วนหัวตรงนี้ก็สามารถหมุนได้นะ ซึ่งหัวที่เขาให้มาจะเป็นหัวทองเหลืองแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็มีความทนทานดีด้วย เขาจะให้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์มา หนึ่ง ก้อนนะ เป็นแบบ Ultra Cell ตัวนี้ก็สามารถเช็คระดับแบตเตอรี่ได้นะครับ และเรายังสามารถใช้กับแบตขนาดความจุอื่นๆของ OSUKA ได้ด้วย แล้วก็จะให้เป็นที่ชาร์จแบบอะแดปเตอร์มานะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นถ้วยที่เอาไว้สำหรับวัดความหนืดของสีนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีบอกอยู่นะว่าความหนืดของสีแต่ละชนิดควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะให้พวกเข็มแทงกับแปรงทำความสะอาดมา อ่ะ เดี๋ยวลองเสียบแบตแล้วก็ฟังเสียงดูสักหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเสียงไม่ดังมากนะครับ เสียงนิ่มๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนหัวตรงนี้เนี่ยเราสามารถหมุนบิดออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยซึ่งมันจะมียางโอลิงกันรั่วซึมอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากที่เราใช้งานแล้วเนี่ยเราก็ต้องถอดมาทำความสะอาดอ่าอันนี้เห็นมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านอยู่นะครับ เวลาใส่เข้าไปเราจะ ใส่เฉียงๆแบบนี้ จากนั้นก็บิดมานะครับ มันก็จะล็อกให้โดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับถ้วยตวงที่เขาให้มาเนี่ยก็เอาไว้สำหรับการวัดความหนืดของสีนะครับ ซึ่งลักษณะการใช้งานก็เราจะเติมสีเข้าไปเต็มถ้วยตวงตรงนี้ จากนั้นก็เปิดออกพร้อมกับจับเวลาไปด้วยนะครับ โดยที่เขาจะมีตารางบอกให้นะ เดี๋ยวผมขึ้นตารางให้ดูนะครับ สีแต่ละชนิดแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีตารางบอกว่าความหนืดมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็ผสมให้มันได้ความหนืดตามนั้นนะ โดยที่ระยะเวลาในการไหลออกทั้งหมดมันควรที่จะเป็นจำนวนวินาทีเท่านี้ในแต่ละประเภทของสีนะครับ อันนี้เราก็ผสมให้มันเหมาะสมนะครับ เพื่อ การใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง มันสามารถใช้ได้กับสีน้ำแล้วก็สีน้ำมันก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่าสีน้ำมันถ้าจะใช้เนี่ยต้องใช้กับกระป๋องอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งก็จะมีแยกขายด้วย เดี๋ยวผมมาลองใช้งานให้ชมกันนะครับ ก็จะมาพ่นกำแพงที่บ้านนะฮะซึ่งตัวนี้เป็นสีที่เก่ามาก มันก็จะมีความเลอะเทอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็เอาสีขาวมาพ่นทับลงไป แต่ว่าก่อนที่จะพ่นทับยังไงก็ต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ ให้มันสะอาดแล้วก็แห้งดีถึงจะพ่นได้นะครับ อันนี้ก็จะพ่นในรอบที่หนึ่งนะครับ ซึ่งรอบที่หนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะยังกินไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวไงผมก็จะมาพ่นทับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามันแห้งมันก็จะแบบขาวเนียนเลยทีเดียวนะ ในส่วนหัวตรงนี้เราสามารถที่จะปรับได้นะครับ ว่าจะให้มันกระจายเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวนอนนะครับสำหรับระยะห่างในการพ่นประมาณนี้ถือว่ากำลังดีนะ เพราะว่าถ้าห่างมากเกินไปเนี่ยการกระจายของสีมันจะเยอะไปนะ มันจะสีมันจะไม่ค่อยแน่นนะ ซึ่งเขาก็จะมีบอกในคู่มืออยู่ว่าควรจะห่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ การใช้งานนี้ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากจริงๆนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานมันก็จะช่วยให้ประหยัดเวลานะครับ ทำงานได้เร็วมากขึ้นนะ ถึงสิบเท่าถ้าไปเทียบกับการใช้งานลูกกลิ้งโดยทั่วไปนะครับ และถ้าหากว่าเรามาใช้งานแบบนี้นะครับ นอกจากมันเร็วแล้วนะครับ สีที่เราพ่นออกมามันก็จะได้ในเรื่องความเรียบเนียน เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเราไปพ่นพื้นผิวที่มันมีความขรุขระ มันไม่เรียบเสมอกันนะ ตัวเนี้ยมันจะสามารถพ่นเข้าไปได้ตามในซอกในมุมต่างๆได้ดีมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของมันเป็นอย่างยิ่งเลยนะ นอกจากความเร็วแล้วก็ในเรื่องของการเข้าถึง ในส่วนของ พื้นผิวที่มันขรุขระนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็มาพ่นกำแพงบริเวณหน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็จะพ่นในรอบแรกก่อนนะ ซึ่งรอบแรกเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่เนียนสนิทเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไงรอให้มันแห้งแล้วก็จะมาพ่นทับรอบที่สองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็มาพ่นทับเพิ่มเติมในรอบที่สองนะครับ ก็มาเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆที่มันยังไม่สนิทดีนะครับ เนี่ยการทำงานนี้ต้องบอกว่ารวดเร็วทันใจดีมากเลยนะครับ จากนั้นก็จะปล่อยให้มันแห้ง และถ้าพอมันแห้งเสร็จร้อยเดี๋ยวผมจะมาดึงในส่วนของสกอตเทปที่ติดป้องกันสีไว้นะ ไม่ให้มันเลอะนั่นเองนะ อันนี้หลังจากที่แห้งเสร็จร้อยก็มาดึงในส่วนของสกอตเทปออกนะครับที่ผมพันๆไว้เมื่อกี้นะครับ นะครับสีมันก็จะเนียนแบบนี้เลย ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับสำหรับการพ่นสีไร้สายของ OSUKA ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ แนะนำให้รีบล้างทำความสะอาดนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยสีมันจะแห้งติดแล้วเราจะล้างทำความสะอาดยากนะครับ แล้วก็ทำการหมุนในส่วนหัวออกมา แล้วก็ที่เขามีเข็มแทงรวมไปถึงแปรงเล็กๆก็เอามาขัดพวกนี้นะครับ เข็มก็มาแทงรูที่สีมันออกมานะครับ ต้องรีบทำความสะอาด ถ้าไม่งั้นมันติดแน่นแล้วก็จะออกยากมากนะครับ หรือถ้าหากว่ามันติดเยอะๆนี้ก็อาจจะอุดตัน เวลาจะใช้งานในครั้งต่อไปมันก็จะยากลำบากนะครับ ดังนั้นทำความสะอาดโดยไว จากนั้นก็ไปตากให้แห้งแล้วก็เก็บนะครับเดี๋ยวผมมาคุยให้ฟังหลังจากที่ใช้งานไปแล้ว ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้งานเลยทีเดียวสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับ เหมาะมากสำหรับสาย DIY ต่างๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายในการพ่นสี ไม่ต้องลากสาย ไม่ต้องมีปั๊มลม น้ำหนักเบาใช้งานได้คล่องตัว พกพาไปใช้งานสะดวกจะเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีแบตเตอรี่นะครับเวลาไปใช้งานก็พ่นได้เรียบเนียนนะครับ แม้ว่าพื้นผิวเนี่ยมันจะไม่เรียบ มันขรุขระก็สามารถที่จะพ่นได้ รวมไปถึงในซอกในหลืบต่างๆ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีเช่นกัน ช่วยให้งานเสร็จไวนะครับ สามารถใช้ได้กับสีหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีน้ำมันแล้วก็อื่นๆ สามารถพ่นลงบนวัสดุได้หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้โลหะพลาสติก แล้วก็คอนกรีตราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตัวเปล่าอย่างเดียวเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าครบชุดเหมือนในคลิปวิดีโอนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น ที่สำคัญมีรับการหลังการขายให้ถึง หก เดือนนะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่ง สามารถกดสั่งได้ตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description เข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้นะครับ ถ้าชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกัน สำหรับคลิปนี้เอามารีวิวให้ชมกันพอสมควร จบแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ